ใช้ Dmolt Plus รู้สึกว่าหมูโตเร็วแต่ก่อนไม่เคยใช้ก็โตช้าค่ะ ค่ะ3 เดือนนี้ก็กะว่าได้100 โลแล้วค่ะ ประทับใจกับ Dmolt Plus ค่ะ Dmolt Plus นี่ใช้แล้วรู้สึกว่าหมูมันสวย แล้วก็โตเร็วค่ะ ประทับใจกับดีมอนี่แหละ เพราะว่าประหยัดต้นทุนได้เยอะ ตอนแรกๆไม่เคยใช้หมูก็ไม่ค่อยสวย มันกินอาหารดีมากเลยค่ะ แต่ก่อนมันไม่ค่อยกิน พอใช้อันนี้มันก็สวยดีค่ะ โตเร็ว อันนี้3 เดือน ใช้ตัวนี้แหละ Dmolt Plus ค่ะ ใช้แล้วดูหมูรู้สึกว่าโตเร็วขึ้นสวยด้วยค่ะ แต่ก่อนใช้ยังไม่มี Dmolt Plus รู้สึกว่าต้นทุนหายหมดเลย <laughs> พอใช้นี้มันก็โตเร็วค่ะ3 เดือนก็กะว่า100แล้วก็พอได้ทุนเลยค่ะ Dmolt Plus เยี่ยมมากเลยค่ะ